เรากสิกรรมกรกสิกรท้าวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
เพาะปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาบหามทำไป พลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม้โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
ธัญญาอาหารของเรา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะในรายการเกษตรศาสตร์นําไทย เมื่อพูดถึงปัจจัยในการดำรงชีวิตแล้วรถก็ถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิตเช่นกันใช่ไหมคะแต่ว่าการใช้รถนั้นก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาและค่าเชื้อเพลิงค่ะ แต่ว่าค่าน้ำมันเชื้อเพลิงในบ้านเรานั้นนับวันก็ยิ่งมีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาพลังงานทดแทนค่ะอาจารย์และนักวิจัยของมหาวิทยาลัยได้มีแนวความคิดที่จะนำก๊าซ NGV มาใช้กับยานยนต์ในบ้านเราจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันค่ะ
ครับเรื่องก๊าซธรรมชาติที่ใช้กับยานยนต์นี่นะครับมี แก๊สที่เราใช้เนี่ยชื่อว่า CNG ซึ่งย่อมาจากคำว่า Compressed Natural Gas หรือว่าก๊าซธรรมชาติอัด คือเราจะเอาก๊าซธรรมชาติซึ่งมีอยู่ในอ่าวไทย ซึ่งปกติเราก็จะใช้ในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยมาอัดให้มีความดันสูง เพื่อจะได้มีเนื้อแก๊สเยอะพอที่จะใช้ในรถได้ เรียกว่า CNG แล้วเมื่อใช้กับรถเราก็เรียกว่าเป็น NGV นะครับรถ NGV คือรถที่ใช้ก๊าซธรรมชาติ โครงการที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทำขณะนี้มันก็มีอยู่หลายโครงการที่เกี่ยวข้องกับการใช้ก๊าซธรรมชาติกับรถยนต์ อันแรกสุดก็คือเราเป็นศูนย์ ตรวจและทดสอบ รถที่ใช้ก๊าซธรรมชาติว่ามีการติดตั้งถูกต้องตามมาตรฐานความปลอดภัยที่ กรมการขนส่งทางบกกำหนดไว้หรือไม่อันที่สองก็คือเราทำการวิจัยการปรับเปลี่ยนรถประจำทาง ซึ่งปกติใช้น้ำมันดีเซลเนี่ยให้มาใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงแทนน้ำมันดีเซล ซึ่งจะมีผลดีหลายอย่าง ซึ่งจะกล่าวต่อไปนะครับ อันที่3เราก็มีการฝึกอบรมการติดตั้งก๊าซธรรมชาติกับรถยนต์ ว่าจะทำยังไงถึงจะถูกต้องตามหลักวิชาการ แล้วก็ถูกต้องตาม กฎหมายหรือว่ากฎแห่งความปลอดภัยทั้งหลาย ครับอันที่4เราก็ให้การปรึกษาแก่ผู้ที่ต้องการคำปรึกษา ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ประกอบการที่ติดตั้งก๊าซธรรมชาติกับรถยนต์ หรือว่าผู้ใช้รถด้วยนะครับ ก็มา ถามถึงข้อมูลหรือว่า เกี่ยวกับ เรื่องต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องการใช้ก๊าซธรรมชาติกับรถยนต์นะครับ กับการใช้ก๊าซธรรมชาติขณะนี้เราจะมีใช้กับรถแท็กซี่ ซึ่งใช้น้ำมันเบนซินเป็นเชื้อเพลิงปกตินะครับแต่ว่า ไม่ใช่เป้าหมายหลัก เป้าหมายหลักจริงๆ คือเราต้องการจะใช้ก๊าซธรรมชาติกับมาทดแทนน้ำมันดีเซล ซึ่งใช้กับรถบรรทุกและรถใหญ่ซะส่วนใหญ่ เพราะว่า น้ำมันดีเซลเนี่ยเราใช้เป็นปริมาณถึง 2 เท่าของน้ำมันเบนซิน ต่อวันเนี่ยเราใช้น้ำมันดีเซลถึงวันละ 6 ล้านลิตร 60 ล้านลิตรขอโทษครับ ซึ่งเป็นปริมาณที่มาก และถ้าเราทดแทนได้บางส่วนนี่ก็จะช่วยประเทศชาติได้เยอะทีเดียวนะครับ เนื่องจากก๊าซธรรมชาติที่เป็นเชื้อเพลิงที่มีอยู่ภายในประเทศ แล้วก็ราคาถูกกว่า น้ำมันดีเซลนะฮะเราจึงมีเป้าหมายในปีนี้ว่าจะใช้ก๊าซธรรมชาติกับรถบรรทุก หรือว่ารถประจำทาง ซึ่งเป็นรถขนาดใหญ่ แล้วก็ใช้เชื้อเพลิงมากนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐที่จะใช้ก๊าซธรรมชาติมาเป็นเชื้อเพลิงทดแทนน้ำมันดีเซลนะนอกจากที่จะประหยัดเชื้อเพลิงแล้วก็ยังจะเป็นการลดมลพิษด้วยเนื่องจากว่า เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยทำให้เกิด ฝุ่นละอองสูง และฝุ่นละอองนี่เป็นมลพิษอันดับแรกๆที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพในกรุงเทพ เพราะนั้นถ้าเราลดมลพิษได้โดยการที่ใช้ก๊าซธรรมชาติมาแทนน้ำมันดีเซลเนี่ยเราก็ทำได้2อย่างพร้อมกันคือประหยัดแล้วก็ลดมลพิษได้ในขณะเดียวกันนะครับ แล้วการที่ใช้ก๊าซธรรมชาติมาทดแทนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมันก็เป็น ต้องถือว่าเป็นเชื้อเพลิงทดแทน และเชื้อเพลิงทดแทนในที่นี้หมายถึงเชื้อเพลิงอะไรก็ได้ที่มาทดแทน น้ำมันเบนซินหรือดีเซลที่เราใช้กับรถยนต์หรือทั่วไปนะครับ แล้ว เชื้อเพลิงทดแทนถ้าพูดไปแล้วมันก็มีอยู่หลายอย่าง นอกจาก ก๊าซธรรมชาติแล้วก็ยังมีเอทานอลหรือว่าแอลกอฮอล์ แล้วก็มีไบโอดีเซล แต่ว่าเอทานอลก็ยังมีปัญหาว่าเรายังมีไม่พอ ไบโอดีเซลเราก็ยังปลูกไม่ทัน แล้วก็ยังไม่ทันได้ปลูกด้วยขณะนี้ เพราะนั้น เชื้อเพลิงทดแทนที่เป็นไปได้เลยในขณะนี้ก็คือก๊าซธรรมชาติ ซึ่งเรามีแหล่งก๊าซธรรมชาติของเราเองที่อ่าวไทย ซึ่งตอนนี้เรานำขึ้นมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าและในอุตสาหกรรมถึง 3,000 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ซึ่งเทียบเท่ากับน้ำมันดีเซลประมาณ 60 ล้านลิตรต่อวันนะครับ ซึ่งเท่าๆกับที่เราใช้น้ำมันดีเซลต่อวันในขณะนี้ ซึ่งก็เป็นปริมาณเชื้อเพลิงที่สามารถจะทดแทน เชื้อเพลิงจากน้ำมันปิโตรเลียมได้เยอะทีเดียว เมื่อเทียบกับ แอลกอฮอล์ซึ่งมีปริมาณน้อยมาก แล้วก็ไบโอดีเซลซึ่งมีปริมาณยิ่งน้อยลงไปอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือก 3 ทาง ซึ่งจะเห็นว่า ทางที่ไปได้เลยขณะนี้ก็คือใช้ก๊าซธรรมชาติ ก็จึงเป็นนโยบายของรัฐบาลที่จะส่งเสริมการใช้ก๊าซธรรมชาติกับ รถขนส่ง รวมทั้งรถประจำทาง แล้วก็ รถส่วนบุคคลด้วยนะครับ ส่วนการใช้ก๊าซธรรมชาติจำเป็นต้องมีการวิจัย แล้วก็ มีการค้นคว้าที่จะใช้ก๊าซธรรมชาติมาทดแทนน้ำมันเบนซินหรือดีเซล เนื่องจากว่าก๊าซธรรมชาติแต่ละแหล่งในโลกเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันทุกที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะซื้อเครื่องยนต์จากต่างประเทศเรามาใช้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย จึงต้องมีการศึกษาว่าเราจะใช้ก๊าซธรรมชาติที่เรามีอยู่ได้ประสิทธิภาพสูงสุดได้ยังไงนะฮะจึงมีการศึกษาและวิจัยใน เชิงวิชาการ ซึ่งในภาค วิชาการเนี่ยของเรา ก็มีการค้นคว้าแล้วก็วิจัยโดยความร่วมมือกับปตท.และก็ สำนักนโยบายและแผนสนพ.นะครับ แล้วก็ใช้งบประมาณของสนพ.มาใช้ในการปรับเปลี่ยนรถ ประจำทาง 3 คัน ซึ่งขอความร่วมมือยืมมาจาก องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะครับ ซึ่งก็ ดำเนินการไปแล้ว 3 คัน ซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่างการทดลอง
สำหรับในด้านการพัฒนาใช้ก๊าซ NGV นั้นนะคะ จากประสบการณ์ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ ได้ดำเนินการปรับเปลี่ยนระบบกับรถแท็กซี่ ที่เข้าร่วมกับปตท.ในชุดแรกจำนวนทั้งสิ้น 100 คันเมื่อปีที่แล้ว และพบปัญหาของระบบก๊าซที่ไม่เหมาะสมกับเครื่องยนต์ที่มีในประเทศไทย จึงได้ศึกษาปรับปรุงคุณลักษณะอุปกรณ์ก๊าซธรรมชาติ ให้เหมาะสมกับเครื่องยนต์ในประเทศไทยมากขึ้น โดยหันมาใช้ระบบจ่ายเชื้อเพลิงฉีดเข้าไปในช่อง ID เพื่อป้องกันการระเบิดย้อนกลับแทนค่ะ
ครับก็มหาลัยเกษตรศาสตร์เรานะครับได้รับ มอบหมายจากกรมการขนส่งทางบกให้เป็นตัวแทนเป็นผู้ตรวจสอบรถที่ติดตั้งระบบ NGV ในรถยนต์นะครับว่าติดตั้งมาแล้วมีความปลอดภัย กับผู้ใช้มากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นรถที่ติดตั้งระบบ NGV ส่วนใหญ่ก็จะต้องมาให้มหาลัยเกษตรศาสตร์เรานะครับเป็นคน certify หรือเป็นคนตรวจสอบการติดตั้งว่า ติดตั้งมาถูกต้องตามกฎหมายกำหนดไหมมีความปลอดภัยแค่ไหนนะครับเริ่มจากนะครับ เขาจะติดตั้งถังกับ รถนะครับเป็นถังเก็บเชื้อเพลิงเป็นถังเก็บแก๊สธรรมชาติ CNG หรือ NGV เนี่ยนะครับกับรถยนต์มาเสร็จแล้วมหาลัยเกษตรศาสตร์โดยคณะวิศวะภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับก็จะเป็นผู้ตรวจสอบว่าจุดยึดต่างๆเนี่ยนะครับแน่นไหมนะครับมีการยึดน็อตมีการลองแหวนมีการ ใส่กัน ลดอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยถูกต้องดีไหมนะครับเราก็จะมีการเช็ครั่วเช็คอะไรนะครับอย่างตรงนี้มันจะเป็นจุดข้อต่อของ ท่อแก๊สเราก็ต้องเช็คว่าตรงนี้มีรอย ต่อแล้วมีรอยรั่วไหมนะครับพวกนี้เราก็ต้องดูความปลอดภัยโดยทั่วๆไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็จากโอเคเราตรวจสอบถังเรียบร้อยแล้วเราก็ไปตรวจสอบด้านหน้ารถว่ายึดอุปกรณ์มาเป็นยังไงนะครับ ก็อุปกรณ์ข้างหน้ารถที่เขาติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปก็จะมี1ตัว regulator ตัวนี้นะครับเป็นตัวลดแรงดันแก๊สนะครับเป็นตัวลดแรงดันแก๊ส stage ที่1นะครับเป็นตัวลดแรงดันแก๊ส stage ที่1ส่วนตรงนี้เป็นหัวเติมแก๊สนะครับ จุดนี้คือหัวเติมแก๊สเวลาเราจะบรรจุแก๊สเข้าไปในถังเราก็เติมที่นี่นะครับเราไม่ต้องไปเปิดฝากระโปรงเติมข้างหลังเติมข้างหน้ารถนะครับอันนี้ก็เป็นฝาครอบกันฝุ่นเข้าไว้นะครับส่วนในตรงนี้เป็นหัวฉีดจ่ายแก๊สนะครับเป็นหัวฉีดจ่ายแก๊ส จ่ายแก๊สออกไป ให้แต่ละสูบอันนี้ เป็นรถที่ติดตั้งในระบบ injection หรือเป็นระบบหัวฉีดแก๊สนะครับเราก็จะตรวจสอบว่าแต่ละจุดเนี่ยมีการยึดแข็งแรงไหมนะครับมีรอยข้อต่อต่างๆมีรอยรั่วหรือเปล่านะครับ ถ้าเราตรวจสอบว่ารถคันนี้ติดตั้งมาเรียบร้อยดีปั๊บมหาลัยเกษตรศาสตร์โดยคณะวิศวะภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยเราก็จะติดเป็นแผ่นป้าย บอกว่ารถคันนี้ได้ผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวันที่เท่าไหร่จะต้องมาตรวจอีกครั้งนึงเมื่อไหร่เราก็จะมีแผ่นป้ายติดให้นะครับ แผ่นป้ายเราจะมี2แผ่นแผ่นที่1เนี่ยจะติดไว้ในห้องเครื่องยนต์ใกล้ๆกับหัวเติมอีกแผ่นหนึ่งเราจะติดไว้ที่ถังแก๊สนะครับเผื่อแผ่นใดแผ่นหนึ่งหลุดไปก็ยังมีอีกจุดหนึ่งอยู่นะครับจะได้ดูตรวจสอบได้นะครับอันนี้เป็นการตรวจสอบคร่าวๆซึ่งจะมีรถมาให้ทางภาควิชาวิศวกรรมแล้วเนี่ยตรวจสอบวันหนึ่งหลายคันนะครับ ครับนี่ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่มาตรวจสภาพนะครับเหมือนกับคันเมื่อกี้นะครับก็จะมีรถมาตรวจกับเราเรื่อยๆนะครับแต่คันนี้นะครับ พอรถมาถึงปั๊บเจ้าหน้าที่เราก็จะเปิดตรวจ อุปกรณ์ไอ้คันนี้เป็นระบบ fumigation นะครับอันนี้เป็นระบบเขาเรียกระบบคาบิลนะครับเป็นคาบิลแก๊สคันที่เราตรวจสอบไปเมื่อกี้เป็นระบบหัวฉีดอันนี้เป็นระบบคาบิลแก๊สจะเห็นว่ามันจะมีมิกเซอร์ตัวผสมแก๊ส กับอากาศเพื่อจะจ่ายให้เข้ากับเครื่องยนต์นะครับอันนี้เป็นตัว regulator มันจะใหญ่โตนะครับอันนี้ก็เป็นหัวเติมเหมือนเดิมนะครับเป็นหัวเติมเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ระบบ มิกเซอร์นะครับ เป็นระบบดูดไม่ใช่ระบบหัวฉีดเหมือนคันเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็จะมีการติดถังติดอะไรมาเหมือนกับคันเมื่อกี้ทุกอย่างเลยนะครับเหมือนกับคันที่ หนึ่งเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ครับเห็นว่าถังเขาก็จะพ่นที่ถังคำว่า CNG ทับ NGV อะไรมาเรียบร้อยนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่มีแผ่นเหลืองอะไรติดเราก็จะดูพวกนี้ครับว่าโอเคน็อตที่เขายึดมาเนี่ยมันเรียบร้อยไหมมันเอียงมันอะไรถ้าไม่ดีเราก็จะให้กลับไปแก้ไขมานะครับถ้าไม่ดีก็จะให้กลับไปแก้ไขมาเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะตรวจเช็ครั่วเช็คน็อตเปิดนี่ออกมาสิ เช็ครั่ว โอเคไม่รั่วนะครับหมายเลขถังก๊าซหมายเลขชัสซี ถูกต้องนะครับ การติดตั้งถังโอเคนะครับ การยึดขาถังผ่านไหมคันนี้ การยึดขาถัง เช็คมุมนู้น ใต้ล่างผมเช็คแล้วนะครับโอเคนะครับลิ้นปิดเปิดท่อก๊าซมียางหุ้มโอเคนะครับเครื่องวัดความดันก๊าซการรั่วซึมโอเคไปข้างหน้านะครับมาข้างหน้า ตอนนี้รถคันนี้นะครับ มีแก๊สอยู่เต็มพิกัดนะครับโอเคเกจวัดแก๊สผ่านนะครับ การรั่วซึมผ่านลิ้นปิดเปิดก๊าซอัตโนมัติโอเคนะครับ ก๊าซแรงดันท่อก๊าซแรงดันสูงนะครับท่อก๊าซแรงดันต่ำท่อเส้นนี้ โอเคนะครับ ข้อต่อ จุดต่างๆ โอเคนะครับข้อต่อ รั่วซึมนะครับ เครื่องปรับความดันก๊าซตัวใหญ่นี่เลยนะครับหม้อต้มตัวนี้ เครื่องปรับความดันก๊าซผ่านนะครับไอ้คันนี้ผ่าน เราดูตรวจว่าเอกสารเนี่ยครับเขาจะมีหมายเลขชัสซีมันตรงกับรถคันนี้ไหม ถังแก๊สนะครับ จะมีหมายเลขถังแก๊สดูว่าหมายเลขถังแก๊สเนี่ยนะครับตรงกันในรถจริงหรือเปล่านะครับ เป็นถังเดียวกันไหมถ้าถังเดียวกันก็โอเคผ่านเรียบร้อยนะครับก็จะเอาเนี่ยขึ้นไปยื่นกับเจ้าหน้าที่ทำเอกสารข้างบนนะครับ ครับพอ เอกสารการตรวจเสร็จเรียบร้อยปั๊บก็จะมีเจ้าหน้าที่ ที่ได้รับมอบหมายก็มาเซ็นชื่อกำกับนะครับ เซ็นชื่อกำกับ ก็ให้เจ้าของรถรับใบนี้ไปขอรับบัตรเติมแก๊สจากปตท.ก็เป็นอันว่าสิ้นสุด วิธีการตรวจสภาพรถนะครับ เอาไปรับบัตรที่ปตท.เหมือนเดิมครับ ครับสวัสดีครับ ครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการตรวจสอบอุปกรณ์แก๊สว่าเมื่อเรานำอุปกรณ์ของแต่ละยี่ห้อของแต่ละบริษัทเนี่ยมาติดตั้งในรถแล้วเนี่ยนะครับว่า power ของเครื่องยนต์เนี่ยจะขาดหายไปจะตกลงไปมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเรามีมาตรฐานไว้ว่าอุปกรณ์แก๊สที่จะนำมาใช้กับรถยนต์ในบ้านเรานะครับเมื่อนำมาติดตั้ง แล้ว ใช้งานเนี่ย power ของเครื่องยนต์ต้องตกไปไม่เกิน 20% เราก็ต้องมีการทดสอบอุปกรณ์ก่อนว่าโอเคได้จริงตามที่ผู้ผลิตเนี่ยบอก มาไหมว่าโอเคพอติดตั้งไปแล้วจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมีกำลังหายไปไม่เกิน 20% เราก็จะมีการทดสอบกันโดยการให้บริษัทผู้ติดตั้งนะครับติดตั้งอุปกรณ์ชุดแก๊สกับรถมาแล้วก็เอามาขึ้นชัสซิส dyno ในการทดสอบว่า power จะ drop ลงไปเท่าไหร่นะครับก็คือตอนนี้เราเอารถขึ้นแท่นเรียบร้อยแล้วนะครับมีการ ล้าง การรถวิ่งอะไรเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการขับรถทดสอบนะครับขับรถทดสอบ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เรา ติดเครื่องตอนนี้เราจะรันเครื่องยนต์ในโหมดน้ำมันนะครับอยู่ในโหมดน้ำมันตัวนี้เป็นสวิตช์ปรับเปลี่ยน ระบบแก๊สหรือน้ำมันนะครับถ้าเรากดไปปุ๊บนะครับ มันก็จะมีไฟกระพริบถ้าเราเร่งเครื่องยนต์ถึง 2,000 รอบปั๊บมันจะตัดเข้าสู่ระบบแก๊สเองนะครับจะตัดเข้าสู่ระบบแก๊สเอง อันนี้เรา test ในระบบน้ำมันก่อนนะครับเรา test น้ำมันก่อนว่าเครื่องยนต์เดิมๆเนี่ยถ้าเราวิ่งที่ความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 80 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะครับ รถคันนี้จะให้ power ออกมาเท่าไหร่นะครับเราก็จะทำการทดสอบก่อนอ้าวครับลองขับครับ อ้าวใส่ ครับตอนนี้ เรากำลังไต่ระดับขึ้นไปนะครับที่ความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราขับในเกียร์ 3 นะครับตอนนี้เราไต่ระดับไป 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับตอนนี้ความเร็วเราได้ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงข้างบนก็เป็น power ออกมาขณะที่ใช้น้ำมันเนี่ยนะครับ รถยนต์คันนี้จะมี power ออกมาที่ล้อเนี่ยประมาณ 20 กิโลวัตต์นะครับ 20 กิโลวัตต์ทีนี้เราจะเปลี่ยนความเร็วนะครับจาก 40 ให้เป็น 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เป็นความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ power ที่ออกมาก็จะได้ประมาณ 30 กิโลวัตต์นะครับประมาณ 30 กิโลวัตต์ เราเปลี่ยนความเร็วจาก 60 เป็น 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ power ออกมาประมาณ 40 กิโลวัตต์นะครับโอเคครับ ตอนนี้เรา test น้ำมันไปแล้วต่อไปเราจะเปลี่ยนให้เป็นระบบแก๊สในรถยนต์นะครับแก๊สที่เราติดตั้งเข้าไปโดยการ test เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ อ้าวเลยเร่งเลยครับ เป็นแก๊สย่าง นะครับเราจะเห็นว่าเมื่อครั้งแรกเนี่ยเรารันที่ความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนที่เป็นน้ำมันเนี่ยนะครับ power มันจะออกมาประมาณ 20 กิโลวัตต์แต่ตอนนี้มันตกลงไปเหลือ 15 แล้วที่ความเร็วอะไรเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแต่ power มันน้อยลงเพราะตอนนี้เราเปลี่ยนเชื้อเพลิงเป็นแก๊สแล้วนะครับ เปลี่ยนเชื้อเพลิงเป็นแก๊สตอนนี้เราจะเปลี่ยนความเร็วจาก 40 เป็น 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราเปลี่ยนความเร็วนะครับ ตอนนี้เป็น 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ power ที่ได้ออกมาเป็น 22 กิโลวัตต์นะครับ ถ้าเป็น 80 นะครับ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็น 80 เสร็จแล้วจอมันก็จะค้างไว้ความเร็วที่สุดท้ายเนี่ยถ้าเรา หยุดเลยปั๊บเนี่ยนะครับเดี๋ยวตัวเลขมันจะขึ้นมาเองว่า power สูงสุดที่มันได้ออกมาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะขึ้นออกมา ให้ ล้อหยุดนิ่ง นะครับที่ความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง power สูงสุด 28 กิโลวัตต์นะครับ อันนี้ก็ถ้าน้ำมันเราก็จะเปรียบเทียบน้ำมันกับแก๊สเนี่ยมันต่างกันเกิน 20% หรือเปล่าถ้ามันต่างกันเกิน 20% รถคันนี้ก็ต้องไปจูนไปปรับตั้งมาใหม่
สำหรับข้อดีของก๊าซ NGV นอกจากด้านราคาที่ถูกกว่าน้ำมันปิโตรเลียมแล้ว ยังมีการเผาไหม้เชื้อเพลิง ก่อให้เกิดมลพิษไอเสียในอัตราที่ต่ำกว่าน้ำมัน และนับว่าเป็นเชื้อเพลิงที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับนำมาใช้กับรถยนต์
ประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการที่ใช้ก๊าซธรรมชาติมาทดแทนน้ำมันดีเซลนี่ก็นอกจากที่จะทำให้เป็นการประหยัด ค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิงซึ่งจะต้องซื้อจากต่างประเทศแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะลดมลพิษได้ด้วยดังที่กล่าวมาแล้วว่า ถ้าเราใช้ก๊าซธรรมชาติมาแทนน้ำมันดีเซลเนี่ยเราก็สามารถจะลดมลพิษเชิงที่เป็นฝุ่นละอองเนี่ยได้มากทีเดียวจนสามารถที่จะแก้ปัญหาฝุ่นละอองที่มีระดับสูงในกรุงเทพได้ แต่การใช้ก๊าซธรรมชาติก็ใช่ว่าจะง่ายนะครับมันจำเป็นต้องมีมาตรฐานรองรับมาตรฐานอันแรกก็คือด้านคุณภาพนะฮะว่าอุปกรณ์ที่ จะใช้กับก๊าซธรรมชาติเนี่ยจำเป็นจะต้องมีคุณภาพดีพอที่จะใช้ ในเชิงพาณิชย์ได้จึงมีมาตรฐานซึ่งตอนนี้เราอ้างอิงมาตรฐานของต่างประเทศอยู่ก็คือมาตรฐานของสหประชาชาติ ECE เบอร์ R110 นะครับ ส่วนทางด้านความปลอดภัย การใช้ก๊าซธรรมชาตินี่อาจจะมีโอกาสเกิดอันตรายได้เนื่องจากเป็นก๊าซที่ต้องอัดด้วยความดันสูง ถ้ามีการระเบิดหรือว่าแตกมันก็อาจจะเป็นอันตรายได้เพราะนั้นก็ต้องมีการควบคุมความปลอดภัยให้ดีจึงมีมาตรฐานความปลอดภัยซึ่งกำหนดโดย กรมการขนส่งทางบก ซึ่งมีการ กำหนด โดยใช้แนวทางของต่างประเทศ ECE R110 อีกเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนทางด้าน ความปลอดภัยทางด้านอัคคีภัยอันนี้เราคงไม่ต้องห่วงเพราะว่าแก๊สธรรมชาติเป็นแก๊สที่เบากว่าอากาศเมื่อรั่วออกมาก็จะสลายตัวไปได้เร็วกว่าถ้าเป็นเชื้อเพลิงอย่างอื่นซึ่งหนักกว่าอากาศ และถ้า มีการติดไฟก็จะติดไฟในเชิงสูงซึ่งจะมีอันตรายน้อยกว่าที่เป็นเปลวไฟที่ขยายในวงกว้างนะครับ ก็การดับการป้องกันอะไรต่างๆก็ง่ายไปหมดเพราะฉะนั้นถ้าเทียบไปแล้วเนี่ยก๊าซธรรมชาติที่เป็นเชื้อเพลิงที่ใช้กับรถยนต์ ได้ปลอดภัยที่สุดเมื่อเทียบกับ เชื้อเพลิงทุกอย่างที่เราจะคิดได้ขนาดนี้นะครับเบนซินดีเซลหรือว่า LPG คือก๊าซหุงต้มเนี่ยนะครับ ก็อันตรายมากกว่าก๊าซธรรมชาติทั้งสิ้น เพราะนั้นก๊าซธรรมชาติจึงเป็นเชื้อเพลิงที่เราน่าจะนำมาใช้กับการขนส่งนะฮะเหตุการณ์ที่ ถ้ายังจำได้เมื่อ 10 ปีที่แล้วที่รถ LPG พลิกคว่ำแล้วก็คนเสียชีวิตตั้งเป็นร้อยกว่าคนนั้นคงไม่เกิดขึ้นถ้าเป็นก๊าซธรรมชาติเพราะว่าก๊าซธรรมชาติที่จะสลายตัวได้รวดเร็วเนื่องจากเบากว่าอากาศแล้วก็ถ้าติดไฟก็ไม่ติดไฟในเชิงกว้างเหมือนกับที่เคยผ่านมาเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการใช้ก๊าซธรรมชาตินี่ก็ คือ 1 เราสามารถจะทดแทน น้ำมันเชื้อเพลิงที่มาจากน้ำมันปิโตรเลียมเนี่ยได้ถึง 10% นะครับในอีก 5 ปีข้างหน้า อันที่ 2 เราสามารถจะลดมลพิษในอากาศซึ่งคงจะ ประหยัดเงินตราในการที่จะสร้างโรงพยาบาลที่จะรักษาคนป่วยเนื่องจาก เป็นโรคทางเดินหายใจ ทางโรคทาง หลอดลมอักเสบหรืออะไรต่างๆพวกนี้คงจะ เราสามารถจะประหยัดเงินในส่วนนั้นซึ่งส่วนนั้นสามารถจะไปใช้สร้างโรงเรียนหรือสร้าง อะไรต่างๆที่เป็นประโยชน์มากกับสร้างโรงพยาบาลได้นะครับอันนี้ก็เป็นผลดีอีกอันหนึ่งที่ว่าจะได้รับผลที่เราคาดว่าจะได้รับอีกอันหนึ่งก็คือว่า ขณะนี้ราคาน้ำมันแพงขึ้นมากเนื่องจากว่าราคาตลาดโลกสูง ซึ่งถ้าเราใช้ก๊าซธรรมชาติราคาก๊าซธรรมชาติก็คงจะขึ้นตามน้ำมันเบนซินดีเซลเหมือนกันแต่ไม่ได้ขึ้นตามตัวนะครับไม่ได้ขึ้นตามส่วนเพราะฉะนั้นยังไงซะมันก็ยังถูกกว่าน้ำมันที่มาจากน้ำมันปิโตรเลียม เพราะฉะนั้นเราใช้ก๊าซธรรมชาติก็คงจะทำให้เป็นการลดต้นทุนการผลิตต้นทุนการขนส่งอะไรต่างๆซึ่งจะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศชาติโดยรวม อันนี้ก็จะเป็นผลดีที่ในส่วนรวมนะครับแต่ในส่วนของส่วนตัวที่ผู้ใช้รถผู้ใช้ถนนทั่วไปก็คือ ค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิงจะต่ำลงไปมากทีเดียวในขณะนี้นี่ก๊าซธรรมชาติเราขายเพียงจะ ราคาก๊าซธรรมชาติที่ขายขณะนี้เป็นเพียง เทียบกับดีเซลแล้วก็ยังไม่ถึงครึ่งเลยเทียบกับเบนซินแล้วยิ่งน้อยกว่าครึ่งใหญ่เลยคือ 8.50 บาทเมื่อเทียบต่อลิตรแล้วเนี่ย 8.50 บาทเท่านั้นเองในขณะที่เบนซินดีเซลเนี่ยราคา 25-26 บาท ก็เป็นราคาเพียง1 ใน 3 ของราคาน้ำมันปิโตรเลียมราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่มาจากปิโตรเลียมคือน้ำมันเบนซินกับดีเซลนะครับเพราะนั้นการประหยัดนี่เห็นหน้าเห็นหลังเลยในขณะที่ถ้าเราใช้ ถ้าเราใช้น้ำมันเบนซินกับแท็กซี่เนี่ยเราอาจจะใช้วันละประมาณ 1,000 บาทแต่ถ้าใช้ก๊าซธรรมชาติจะเหลือวันละแค่300 บาท ซึ่งจะเหลืออีก700 บาทเป็นกำไรในการใช้แท็กซี่ ก็อันนี้ก็เป็น ผลประโยชน์ที่มหาศาลสำหรับคนขับแท็กซี่โดยทั่วไปนะครับ700 บาทต่อวันนี่ถือว่าเป็นเงินที่ไม่น้อยนะฮะ แล้วก็ถ้าในเชิงพาณิชย์นะฮะรถขนส่งที่ใช้น้ำมันดีเซล น้ำมันดีเซลก็ราคาลิตรหนึ่งก็ 24 บาท ก็ถ้าเทียบกับน้ำมันถ้าเทียบกับก๊าซธรรมชาติก็แพงกว่าก๊าซธรรมชาติเกือบ 3 เท่า แต่ว่าเมื่อใช้ก๊าซธรรมชาติทดแทนน้ำมันดีเซลแล้วเนี่ยการประหยัดก็อาจจะไม่มากเท่ากับน้ำมันเบนซิน เนื่องจากว่า เครื่องยนต์ดีเซลนี่มีประสิทธิภาพสูงอยู่แล้ว แต่เมื่อใช้ก๊าซธรรมชาติมาแทนประสิทธิภาพเครื่องยนต์จะลดลง ก็ทำให้ใช้เชื้อเพลิงมากขึ้น แต่เนื่องจากว่าราคาก๊าซธรรมชาติถูกกว่าน้ำมันดีเซลมากก็จึงได้ประหยัดได้ประมาณ 40% การประหยัด 40% ก็ทำให้ช่วยลดค่าขนส่งไปได้เยอะพอสมควร ซึ่งจะเป็นผลดีต่อทางเศรษฐกิจต่อเศรษฐกิจของประเทศชาติในส่วนรวมได้มาก
ขณะนี้ทั่วโลกกำลังตื่นตัวหันมาใช้ก๊าซธรรมชาติกันมากขึ้น เนื่องจากมีราคาถูกกว่าน้ำมัน และจะมีใช้ได้ต่อไปอีกนานๆ ในขณะที่น้ำมันปิโตรเลียมมีอัตราการผลิตที่ลดลง ในอนาคตอันใกล้ก๊าซธรรมชาติ NGV นี้น่าจะเป็นเชื้อเพลิงที่เข้ามาทดแทนน้ำมันปิโตรเลียมได้ และในวันนี้รายการเกษตรศาสตร์นําไทยได้หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันแห่งนี้ และหากท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือมีข้อสงสัย สามารถส่งจดหมายมาได้ที่รายการเกษตรศาสตร์นําไทย ตู้ปน1077 ปนฝเกษตรศาสตร์ กรุงเทพ 10900 ทางรายการจะจัดส่งไปให้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ลมโชยดอกโรยร่วงพลูเลี้ยวดูมันเราจากกัน นับคืนซึ้งสวงโศกสันแต่นับวันสำคัญห่างไกลแต่นับวันสำคัญห่างไกล
ขอลาและแดนเคยชื่นทั้งหลับทั้งตื่นอาลัยเกษตรแดนรักสุดห่วงร้าวสวงมันดังขาดใจ ลับลาร่างกายจาก